สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอสาวๆอีกวันหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยที่ห่างหายหน้าตาไปสักพักเนาะก็เลยไม่ได้มาอัปโหลดคลิปมากเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็เลย มีเวลาว่างนะคะ ก็เลยแวะมาทักทายพูดคุยกัน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้ออื่นๆที่น่าสนใจในการมองหาหนุ่มต่างชาติต่างภาษานะคะ อย่างที่พิมพ์บอกไปนะคะว่า ในคลิปอื่นๆนะคะ แนะนำในเรื่องของคำแนะนำและคำเตือนก็อยากฝากสาวๆนะคะ ที่กำลัง มองหาหนุ่มต่างชาติต่างภาษาแวะดูคลิปเรื่องสแกมเมอร์กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าสแกมเมอร์มันยังมีอยู่ทั่วไปนะคะในหลายๆคนก็คือ อาจจะพบพันหรือเจอมาบ้างอะไรเนี้ยบางคนก็อาจจะไม่เจอ แต่อย่างน้อยก็คือว่าขอให้เรานั้น มีไอเดียหรือว่ารู้เท่าทันสแกมเมอร์นะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเนาะก็ฝากสาวไว้นะคะ วันนี้ก็มาขอพูดถึงเรื่องสเปคของหนุ่มที่เราจะมองหานะคะสำหรับสาวๆที่ มองหาหนุ่มต่างชาตินะคะ ถามว่าเราจำเป็นที่ต้องมีสเปคไหมก็คือไม่ บางคนก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีนะคะ แต่บางคนก็คือจะต้องมีแต่ว่า เรานั้นจำเป็นที่จะต้องพิจารณานะคะ ว่าคุณสมบัติที่พิมพ์กำลังจะเอ่ยถึงเนี่ยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาว่าคนที่เรากำลังมองหานั้นเขาจะ เป็นคนแบบไหนประเภทไหนที่เรากำลังมองหานะคะ ในเรื่องของ คนดีคนไม่ดีนั้นก็คือพิมพ์จะไม่พูดถึง เพราะว่าเราทุกคนก็คาดหวังที่จะได้พบเจอคนที่ดีกันนะคะ เรามาพูดถึงหัวข้อแรกนะคะ ที่เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาในการมองหาหนุ่มนะคะ ก็คือในเรื่องของ อายุค่ะ ถามว่าอายุมันสำคัญไหมก็คือ อายุถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ด้วยกัน เพราะว่าในกรณีที่แบบว่าบางคนนั้นมีอายุที่ห่างกันมากๆ มีช่องว่างระหว่างวัย บางคนไม่มีปัญหาในการปรับตัวเข้าหากัน แต่ในขณะที่บางคนนั้นมีปัญหาในการปรับตัวเข้าหากัน เนื่องจากว่าความ แตกต่างทางช่องว่างระหว่างวัยนะคะ อย่างกรณีที่เราอาจจะมองว่าโอเคมันไม่มีปัญหา เพราะว่าอย่างกรณีที่เขาไป แฟนแวะไปเยี่ยมอะไรทักทายอะไรต่างๆที่ไทย แต่ว่าเราได้ใช้เวลาช่วงเวลาสั้นๆ แต่เนื่องจากว่าหากวันหนึ่งที่คุณตกลงปรงใจแต่งงานนั้นก็คือเราต้องอาศัยอยู่ด้วยกันนั่นคือการปรับตัวตอนนั้นนั่นก็คือจะเป็นสิ่งที่ท้าทายเหมือนกัน ก็ฝากสาวๆให้พิจารณาดูด้วยนะคะ ว่าในเรื่องของ ช่องว่างระหว่างวัยหรืออะไรต่างๆนะคะ หากคิดว่าไม่มีปัญหาก็คือเดินหน้านะคะ แต่หากคิดว่าไม่มีปัญหาก็หากคิดว่ามีปัญหาก็ลองหยุดพิจารณาดูสักนิดนะคะ และอีกอย่างในเรื่องของช่องว่างระหว่างวัยในกรณีที่ผู้ชายที่มีอายุมากๆ แล้วทีนี้เรายังเด็กอยู่ และทีนี้ก็ เราคาดหวังที่จะมีลูกอะไรต่างๆ แต่ว่าผู้ชายที่เขามีอายุแล้ว เขาก็ไม่ปรารถนาที่จะมีลูกอีก อันนี้ก็คือความต้องการสวนทางกันแน่นอนปัญหาเกิดนะคะ อันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นิดนึงนะคะ ว่าให้ลองคิดพิจารณาดูนะคะ อันต่อมานะคะที่เรื่องจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการมีลูกติด ทั้งลูกเขาและลูกเรามาพูดถึงเรื่องลูกเราก่อนนะคะในกรณีที่ผู้ชายบางคนนะคะ ฝรั่งบางคนนะเขาก็คือไม่ต้องการที่จะ คือรับแต่ผู้หญิงนะคะแต่ไม่รับลูกติดอะไรเงี้ยถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะคะแต่ว่าเราก็จำเป็นที่ต้องพูดคุยกันก่อนว่าเขารับลูกเราได้ไหมในกรณีที่เรามีลูกติดและทีนี้หากวันหนึ่งที่เราแต่งงานและย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะเอาลูกเรามาอยู่ด้วยนั้นเขาโอเคไหมอันนี้ต้องสมควรที่จะพูดคุยกันก่อนแต่งงานนะคะคือก่อนคบหาดูใจกันหรือว่าอะไรต่างๆต้องแจ้งเขาทราบว่าเรามีลูกหรืออะไรอย่าปิดบังนะคะเพราะว่าบางคนนั้นก็คือเขารับไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งที่แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศแล้วทีนี้จะเอาลูกมากลายเป็นปัญหาแล้วทีนี้มันก็ กลายเป็นว่าไม่รู้จะเลือกใครอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกเขานะคะก็คือในสังคมต่างประเทศนะคะเวลาเขาหย่าร้างกันในกรณีที่มีลูกติดยังเล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรอยู่นะคะก็คือ ในสัญญาการหย่าร้างบางคนนะเขาก็คือแบ่งลูกกันนะคะก็หมายถึงว่าแบ่งช่วงเวลาที่จะให้ลูกอยู่ด้วยอย่างกรณีที่ครึ่งเดือนอยู่กับแม่ครึ่งเดือนอยู่กับพ่ออะไรต่างๆอย่างนี้นะคะเวลาที่ลูกเขามาอยู่กับเราเรารับได้ไหมเราสามารถที่จะรักลูกเขาเหมือนลูกเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ฝากสาวๆให้คิดพิจารณาดูนะคะว่าเราจะเป็นแม่เลี้ยงได้ไหมหากเราเป็นได้หรือว่าเราแฮปปี้ที่จะ ดูแลเด็กหรือว่าอะไรต่างๆก็ลองดูนะคะ อันต่อมาที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของ การที่มีสังคมนะคะอย่างกรณีของผู้ชายบางคนนะคะก็คือเขาชอบดื่มเหล้าเขาชอบดื่มบุหรี่ได้ ชอบสูบบุหรี่หรือว่าชอบสังคมนอกบ้านอะไรต่างๆแล้วทีนี้เราเป็นคนไม่ชอบหรือว่า เราไม่ต้องการเห็นแฟนเราหรือว่าสามีทำแบบนั้นแล้วเราจะแฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็นไหมเราก็ต้องถามดูตัวเองนะคะว่าอย่างกรณีเราไม่ชอบคนดื่มเหล้าหรือว่าอะไรต่างๆนี้นะคะเรา ต้องพิจารณานะคะว่าหากแฟนเราเป็นคนดื่มเหล้าแล้วเราจะโอเคไหมเพราะในกรณีที่วันหนึ่งที่มาอยู่ด้วยกันก็คือ เราต้องรู้ต้องเห็นตลอดอะไรเงี้ยแล้วเรารับได้ไหมอันนี้ต้องพิจารณาดูนะคะ อันต่อมาข้อสุดท้ายนะคะที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของการอยู่อาศัยกับครอบครัวถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่ในสังคมต่างประเทศ ที่ลูกนะคะ จะย้ายออกจากบ้านอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เขาจะย้ายออกจากบ้านก็คือเมื่อเขาโต18ปีแล้วเขาก็จะไปอยู่ หรือว่าไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาแต่บางคนนะคะผู้ชายบางคนเขานั้นอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาและทีนี้วันหนึ่งที่แต่งงานหรือว่าพาคุณเข้ามาอยู่ในบ้านก็คืออยู่ร่วมกับพ่อแม่เขาอันนั้นก็คือถามว่าปัญหา แม่สามีกับ ลูกสะใภ้มันมีไหมก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะคะทุกสังคมไม่ว่าจะสังคมไหนก็ตามแม่ผัวลูกสะใภ้ปัญหามันเกิดแน่นอนนะคะก็ฝากสาวๆให้พูดคุยกับแฟนคุณนะคะให้เข้าใจว่าในกรณีที่ต้องแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่เราจะอยู่ร่วมกับเขาได้ไหมเพราะอย่างที่รู้นะคะว่าคนไทยเราทำอาหารบางทีก็ มันมีกลิ่นบางคนนะคะแม้แต่ทอดไข่เขาก็บ่นนะคะว่ามันมีกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆนะคะก็ ฝากสาวๆให้ลองพิจารณาหรือว่าลองพูดคุยกับคนของคุณให้เข้าใจนะคะ ก่อนที่จะตกลงปรงใจเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสติมี ความสตรองนะคะ แล้วก็ พบเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่กันนะคะแล้วก็มาคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ